เจริญพรญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ที่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงประกาศพระราชทานปฐมบรมราชโองการว่า เราจะสืบสานต่อยอด และปกครองแผ่นดินเพื่อประโยชน์สุขของอาณาประชาราษฎร์ ของประเทศไทย อันนี้เมื่ออาตมาได้อ่านพระปฐมบรมราชโองการของพระองค์แล้ว มีความเลื่อมใสศรัทธาที่พระองค์ท่าน มีพระราชดำริและวินิจฉัยว่างานที่พระบาทสมเด็จพระ ภูมิพลอดุลยเดชมหิตราธิเบศรได้กระทำได้กระทำไว้เมื่อเจ็ดสิบปีที่ล่วงผ่านมาและงานใดที่เป็นประโยชน์ก็ล้วนทุกชิ้นทุกอันพระองค์ก็สืบสานต่อยอดในงานเหล่านั้นก็นับว่าพระองค์ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ผู้ทรงไว้ถึงทศพิธราชธรรม อาตมาจึงถือปฐมพระองค์ราชโองการของพระองค์นี้มาดำเนินงาน ในการสร้าง งานที่อาตมาค้างคาอยู่ งานค้างคาที่อาตมากำลังดำเนินการอยู่นี้เป็นงานเกี่ยวเนื่องกับราชวงศ์ จึงจำเป็นที่สุดต้องขอ ประชามติเสียก่อน แล้วเมื่อประชามติเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้ดำเนินการขอใช้ ที่ดินขอมติเห็นชอบแล้วก็จะได้ ทั้งฝ่ายสงฆ์และฝ่ายฆราวาส แล้วก็จะได้ทำหนังสือถึงนายอำเภอในนามของมูลนิธิวัดในวัง และก็ดำเนินการถึงจังหวัดและนำถึงจังหวัดกราบบังคมทูล ทรงทราบฝ่าละอองธุลีพระบาทในล้นเกล้าพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ว่าทรงโปรดประการใดในงานนี้เพราะงานนี้เกี่ยวเนื่องด้วยราชวงศ์ ควรแก่การที่จะนำทูลเกล้าไปทรงทราบในการสืบสานต่อยอดที่อาตมาเอางานสืบสานต่อยอด ในโครงการเฉลิมพระเกียรติบรมราชวงศ์มาทำเมื่อพระองค์ทรงพระราชทานหรือว่าเห็นควรประการใดอาตมาก็จะได้ดำเนินการนั้นให้เป็นไปตามโครงการและพระประสงค์แต่เดิม ประสงค์โครงการพระมหาธาตุเจดีย์นี้จะสร้างถวายสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชนี พระบรมราชินีพระพันปีหลวงเมื่อสมัยทรงพระยศ เป็นสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ทรงเจริญพระชนมพรรษาครบหกสิบพรรษาเมื่อปีสามสิบห้า เมื่อมาถึงการสมัยยุคนี้ล่วงเลยมาเนิ่นนานอาตมาก็เห็นว่าเป็นปีที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงเสด็จเถลิงสิริราชสมบัติอันเป็นปีบรมราชาภิเษก และเป็นปีมหามงคลที่สูงสุดของประเทศไทยอาตมาจึงได้ พยายามดึง งานฟื้นงานเก่าๆสืบงานเก่าๆที่เกี่ยวข้องกับเฉลิมพระเกียรติสถาบันพระมหากษัตริย์ขึ้นมาเพื่อที่จะให้เป็นประโยชน์แก่พระพุทธศาสนาและเป็นประโยชน์แก่ประชาชนและน้อมเป็นพุทธบูชาแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าและน้อมถวาย ในพระบุญญาธิการแห่งพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวตลอดถึงสถาบัน พระบรมราชจักรีวงศ์ทุกพระองค์ ได้เฉลิมพระเกียรติท่านและก็เพิ่มพูน ในพระบุญญาธิการของท่านให้สถาพรยิ่งยิ่งขึ้นไปในฐานะเป็นพระสงฆ์ในพุทธศาสนา และร่วมกับประชาชนและส่วนราชการทุกๆท่านก็จะได้ช่วยกัน หากองทุนต่างๆบัดนี้ได้ จัดการดำเนินการ เขียนแปลนจนเสร็จแล้ว จึงขอให้ทุกท่านผู้เป็นชาวไทยเป็นชาวพุทธผู้เห็นความสถาพรแห่งพระพุทธศาสนาและเห็นแก่แผ่นดินในภาคใต้ให้สถาพรมั่นคงสืบไปก็ขอให้ช่วยกันสืบสานและให้ช่วยกันพยายามประคับประคองให้โครงการนี้ได้สำเร็จลุล่วงไปดังความประสงค์ ให้นึกอีกทีว่าโครงการนี้ทำเพื่อแผ่นดินทั้งชาติทำแผ่นดินของประเทศไทยให้มั่นคงสถาพรเรียกว่าพระเจดีย์พระมหาธาตุเจดีย์เพื่อแผ่นดินส่วนจะสร้างเสร็จหรือไม่เสร็จนั้นขึ้นอยู่กับจิตศรัทธาของญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททุกคน ใครมีกำลังกายทำกำลังกายใครมีกำลังทรัพย์ช่วยกันกำลังทรัพย์ใครมีกำลังวาจาช่วยกันลองเป่าประกาศประชาสัมพันธ์ไปเพื่อให้งานชิ้นนี้ได้สำเร็จไป งานชิ้นนี้ไม่ได้เป็นของใครเป็นของแผ่นดินงานชิ้นนี้เป็นของแผ่นดิน จึงขอเจริญพรมาให้ญาติโยมได้ทำความดีร่วมกัน ชีวิตของท่านจะได้สถาพรชีวิตของท่านจะได้เจริญรุ่งเรืองไปถึงตลอดถึงลูกถึงหลาน อันนี้อาตมาขออนุโมทนาบุญทุกท่านทุกคนเลยสาธุ ขอให้เจริญเถิด